สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ ในที่สุดสิ่งที่พวกเรารอคอยก็มาถึงแล้วครับ เพราะนี่ไม่ใช่ข่าวลือจาก scooper คนไหน แต่มันคือเรื่องย่ออย่างเป็นทางการของ Spider-Man Brand New Day ครับ ที่หลุดออกมาจากหนังสือ Art of the Movie ที่จะวางขายในช่วงสิงหาคมนี้ครับผม บอกเลยว่าเนื้อหาในนี้มันคอนเฟิร์มข่าวลือหลายอย่างที่เราตามกันมาหลายเดือนเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Time Skip ช่วงเวลาที่ตอนนี้มันเริ่มที่จะลงล็อกแล้วครับ แล้วจุดนี้เองครับเป็นเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้ตัวปีเตอร์จะไม่ได้ไปแจมใน Avengers Doomsday แล้วก็รวมถึงตัวของฮัลค์ด้วย นอกจากนั้นเรื่องย่อนี้ก็ยังมีตะกอนสงสัยที่จะนำเราไปสู่การกลายพันธุ์ของสไปเดอร์แมนหรือเปล่า จากสภาพจิตใจของปีเตอร์ ที่ระยะเวลาผ่านมา สี่ ปีแล้ว มันไม่ค่อยสู้ดีมากครับ วันนี้ผมแกะรายละเอียดแบบเน้นๆ มาให้พวกคุณได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยครับผม เคยปะครับ ฟังคลิปอยู่ดีๆ โฆษณาเด้งมาขัดจังหวะ ผมมีนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน คุ้มมากๆ ใครไม่อยากพลาด สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้ครับ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music ไปเลย เรื่องแอป Premium ต้อง Flash Premium เท่านั้น ปกติเขา สองร้อยเก้า บาทเลยนะ พวกคุณรีบเลย แน่นอนครับว่าเนื้อหานี้มันมาจากหนังสือที่จะวางจำหน่ายในช่วงเดือนสิงหาคม อารมณ์แบบว่าหนังสือภาพอะไรทำนองนั้นครับ แต่ที่น่าสนใจคือ description ของเว็บไซต์ที่จะจำหน่ายได้ใส่รายละเอียดเรื่องย่อเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆ มันบอกทิศทางและสรุปข่าวลือให้เราได้อย่างน่าสนใจสุดๆ ก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเรื่องย่อนี้มีอยู่ว่า Spider-Man Brand New Day ครับ จะ set up เวลา สี่ ปีถัดมาจากเหตุการณ์ใน No Way Home ครับ สี่ ปีผ่านไปแล้ว นับตั้งแต่ที่เราได้พบกับฮีโร่เพื่อนบ้านที่แสนดีของเราเป็นครั้งสุดท้ายปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ Spider-Man ยังคงอยู่ในจุดสูงสุดของภารกิจรักษาความปลอดภัยในเมืองนิวยอร์กซิตี้ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับฮีโร่ผู้ไม่เปิดเผยตัวตน จนกระทั่งคดีอาชญากรรมแปลกๆที่สุดประหลาดชุดหนึ่งดึงเขาเข้าสู่ใยแมงมุมแห่งปริศนาที่ซับซ้อนกว่าที่เขาเคยเผชิญมาก่อน เพื่อรับมือกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าสไปเดอร์แมนไม่เพียงแต่จะต้องมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและจิตใจเท่านั้น แต่เขายังต้องเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับผลกระทบจากอดีตของเขาด้วย และนี่ก็เป็นรายละเอียดเรื่องย่อทั้งหมดจากชุดข้อมูลเรื่องย่ออย่างเป็นทางการนี้ครับ บอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆ กับตัวตนของสไปเดอร์แมนในภาคนี้จากเรื่องย่อที่เผยออกมา เรามาดูประโยคแรกที่จั่วหัวมาเลยครับ ก็คือ สี่ ปีผ่านไป นับตั้งแต่เราได้พบกับฮีโร่เพื่อนบ้านผู้แสนดีครั้งล่าสุด จุดนี้สำคัญมากๆครับคำว่า สี่ ปีนี่แหละก็คือ keyword ของเรื่องย่อนี้ ถ้าเรานับจาก No Way Home ตอนจบเนาะซึ่งเป็นช่วงคริสต์มาสปี สองพันสิบสี่ บวกมาอีก สี่ ปี มันก็จะมาตกในช่วงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์ใน Doomsday พอดีเป๊ะ แล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์จบมหาลัยพอดีเนาะเพราะว่าในตอนจบของ No Way Home มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวของปีเตอร์กับเพื่อนๆและแฟนเนี่ยเรียนจบ high school ก็คือจบมปลายกัน แล้วก็กำลังจะหาที่เรียน ซึ่งเพื่อนๆเขาส่วนใหญ่ก็ไปเรียน เอ็ม ไอ ที เนาะส่วนปีเตอร์ก็ในตอนจบเราก็ยังไม่รู้ว่าไปที่ไหน แต่คาดกันว่าน่าจะเป็นมหาวิทยาลัย Empire State ที่ต้องบอกว่าในหนังเรื่องนี้น่าจะไม่แตะใน part การเรียนของปีเตอร์สักเท่าไหร่นักนั่นเอง นอกจากนั้นช่วงเวลาปี สองพันยี่สิบแปด ถ้าเราย้อนกลับไปใน Thunderbolt เรื่องราวมันจบลงในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนาะแล้วการโผล่มาของยาน Excelsior ก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆนั้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด ก็คาดว่าเป็นช่วงเดียวกันล่ะครับที่เหตุการณ์ Doomsday เกิดขึ้น และเหตุการณ์ Brand New Day ก็เกิดขึ้นคู่ขนานกันไป เป็นเหตุผลว่าทำไม Spider-Man ทอม ฮอลแลนด์ถึงไม่ได้ไปโผล่ใน Doomsday ก็เพราะว่าจากเรื่องย่อครั้งนี้ตัวเขาเองมีภารกิจและก็วิกฤตเป็นของตัวเองเช่นเดียวกันนั่นเอง และในประโยคต่อมาครับที่ต้องบอกว่าเป็นประโยคที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่มีอีกแล้ว มีแต่สไปเดอร์แมนที่กำลังอยู่ในจุด peak ที่สุดของหน้าที่ของเขา โดยการปกป้องเมืองนิวยอร์ก จุดนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าหลังจากที่ปีเตอร์ถูกทำให้ลืมไม่มีใครจำได้ เขาก็เลือกล่ะครับ เลือกที่จะทิ้งตัวตนคนธรรมดาฉายา ชื่อเสียงเรียงนามปีเตอร์ปาร์เกอร์ของเขาไป แล้วมุ่งสวมหน้ากากเป็นสไปเดอร์แมนแบบ full-time ไปเลย เพื่อที่จะหนีความเจ็บปวดจากภาคก่อนๆที่ไม่มีใครจดจำเขาได้แล้วทำให้ประโยคนี้ปีเตอร์ก็เลือกล่ะครับ ที่จะปิดใจปิดกั้น ตัวตนภายใต้หน้ากากอย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์เอาไว้ นี่นำไปสู่ข่าวหลุดลือเนื้อเรื่องเลยนะครับเนี่ยที่ว่าตัวของเขานั้นจะยึดถือสไปเดอร์แมนเป็น identity หลักจนเกิดการแบบว่ากลายพันธุ์อะไรอย่างนี้ขึ้นมา และในเรื่องย่อนี้ก็ยังบอกอีกว่าสไปเดอร์แมนจะต้องเผชิญกับอาชญากรรมที่โยงใยไปสู่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ เขาไม่เพียงแต่ต้องเตรียมพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจให้ถึงขีดสุดแต่ยังต้องรับมือจากผลกระทบในอดีตของเขาด้วยคำว่าผลกระทบจากอดีตตรงนี้นี่แหละ มันจะยิ่งเสริมและทำให้เขายึดมั่นถือมั่นอัตลักษณ์ ซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงไปยังข่าวลือหลุดเนื้อเรื่องที่บอกว่าตัวของสไปเดอร์แมนจะกลายพันธุ์ที่เราเคยคุยกันไว้อะเนาะแต่ว่าในหลุดเนื้อเรื่องนั้นน่ะ ผลกระทบนี้คือมันส่งผลให้ตัวของปีเตอร์เริ่มเครียด จนเกิดอาการ mutation ขึ้นมา ร่างกายเริ่มสร้างใยชีวภาพ สามารถยิงใยออกจากแขนตัวเองได้ และสร้างรังไหมแล้วก็กลายเป็น Man-Spider ตาม comic ก็คือแบบมี หก แขนอีก สี่ แขนงอกออกมาจากข้างลำตัว และการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายครั้งนี้ครับ มันก็ยังไปเชื่อมโยงกับเสียงบรรยายที่คาดว่าจะเป็นของ Tombstone อีก ที่พูดถึง life cycle ของ Spider ว่ามีกี่ระดับ ซึ่งแน่นอนจุดนี้เองที่อาจจะเข้ามาเป็นอัตลักษณ์ใหม่ของ Spider-Man ในภาคนี้ ก็คือเขาไม่เอาปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วอ่ะจะเอาแต่ Spider-Man จนแบบว่าเสียงในหัวของปีเตอร์มันเริ่มเงียบลงและเสียง ทางฝั่งสไปเดอร์แมนมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดอาการผิดปกติทางด้านร่างกาย แบบว่าเริ่มจากการยิงใยออกจากร่างกายได้ก่อน แล้วก็เข้าสู่กระบวนการลังไหมเอ่อกลายพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็แตกตัวออกมางอกออกมาอีก สี่ แขน แล้วมันก็สอดคล้องกับคำอธิบายของ Tombstone เนาะที่บอกว่าวัฏจักรของแมงมุมเนี่ยมีอยู่ สาม ระดับด้วยกันนั่นเอง นอกจากนั้นครับก็ยังมีปริศนาที่ใหญ่กว่า เพราะว่า Scooper Insider ในช่วงนี้ต่างชี้เป้าล่ะครับ ชี้เป้าไปหาตัวร้ายอย่าง Tombstone ว่าชายคนนี้จะเป็น big boss ใหญ่ของหนังเรื่องนี้ และคุมแก๊งเดอะแฮนด์แล้วก็เป็นคนแหกคุกเอาสกอร์เปียนแมกกาแกนออกมา เพื่อที่จะให้สกอร์เปียนไล่ล่าปีเตอร์ ซึ่งจุดนี้ก็เชื่อมโยงไปหาเรื่องย่อได้เป็นอย่างดี ถึงอาชญากรรมสุดแปลกประหลาดที่จะดึงตัวของสไปเดอร์แมนเข้าไปพัวพันในปริศนาอันซับซ้อนนี้ แต่จุดสังเกตของเรื่องย่อชุดนี้ไม่ได้มีส่วน team up ของสไปเดอร์แมนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยที่จะเชื่อมไปหาตัวของพันนิเชอร์ตัวละครของเซดี้ซิงค์แล้วก็ตัวของบรูซแบนเนอร์หรือฮักหรือซาเวจฮักทำให้เรื่องย่อชุดนี้เนี่ยเป็นเหมือนเรื่องราวของสไปเดอร์แมนทำอะไรที่ไหนอย่างไรพัวพันกับอะไรและมีวิกฤตเป็นของตัวเองอย่างไร ประมาณนั้นครับ ผมสรุปสั้นๆ คือเรื่องย่อนี้ปีเตอร์เป็นสไปเดอร์แมนแบบ full-time ไปแล้ว เขาอยู่ในจุดที่แบบว่าจัดการกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งแบบเต็มที่จากพลังอันยิ่งใหญ่ที่เขาได้มา พอสรุปแบบนี้ แล้วผมก็ลุ้นจังเลยว่าเขาจะกลายเป็น Man-Spider เหมือนใน comic นะสิ ถ้าเขาจะตั้งใจเป็นสไปเดอร์แมนขนาดนี้ก็คือแบบมีแขนมีขางอกเหมือนที่เล่าไปอะเนาะนอกจากนั้นครับ เรื่องย่อนี้ก็ถือว่าเป็นการ confirm ไกลๆอะเนาะว่าฮีโร่ตัวท็อปอย่างสไปเดอร์แมนแล้วก็ฮักเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน Doomsday จากการเผยช่วงเวลาที่หนังเรื่องนี้จะ set up ในปี สองพันยี่สิบแปด ไปพร้อมๆกับเหตุการณ์ Doomsday ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกันนั่นเอง เหตุผลที่สองฮีโร่ตัวท็อปนี้ไม่ไปอยู่ในหนังเรื่องนั้น ก็ง่ายแสนง่ายคือพวกเขาไม่ว่างครับปีเตอร์มีวิกฤตภายในจิตใจและร่างกายของตัวเองฮักก็คงจะวุ่นๆในการช่วยเหลือปีเตอร์ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีวิกฤตเป็นของตัวเองด้วยเนาะเพราะว่ามีข่าวว่าจะกลายเป็นฮักคลั่งเป็นซาเวจฮักอะไรอย่างนั้น และที่สำคัญเมืองนิวยอร์กซิตี้ในสเกลระดับภูทร street level เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะลุกเป็นไฟไม่แพ้เหตุการณ์ใหญ่เช่นกัน แล้วนอกจากนั้นครับหลังมีเรื่องย่ออย่างเป็นทางการออกมา scoopper อย่างเดนิเอล อาร์ พี เค ก็ทวิตรัวๆออกมาเลย บอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะมันมีการนำร่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อย่างการรายงานที่บอกว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์จะมีเพื่อนบ้านเป็นสาวผมบลอนด์อยู่ในหนังเรื่องนี้แน่นอนครับ ทุกคนล็อกเป้าไปหา Gwen Stacy เลย แล้วเมื่อวานนี้มันก็มีข่าวลือว่อนๆออกมา ว่ากันว่า Kiernan Shipka วัย ยี่สิบหก ครับ อาจจะมารับบทเป็น Gwen Stacy อยู่ในหนังเรื่องนี้ หลังจากมีการรายงานว่าเธออยู่ในกองถ่ายทำด้วย บอกเลยว่า cast นี้น่าสนใจมากๆ ดูสิครับ เคมีดูดีสุดๆ กับการมารับบทเป็นเกวนเลย นอกจากนั้นแดเนียลก็ยังทวิตเพิ่มออกมาอีกเรื่อยๆ ว่าใน Brand New Day ครับปีเตอร์นั้นจะยังไม่ได้ปันใจไปให้ใคร เขายังคงรัก เอ็ม เจ อยู่แม้ช่วงเวลาจะล่วงเลยมา สี่ ปีแล้วก็ตามคงเป็นอะไรที่เศร้าและน่าจะสร้างดราม่าได้ดีสุดๆในจุดนี้นะครับ support การทำคลิปด้วยสินค้าในตะกร้าไม่ซื้อไม่ว่ากันแค่กดเข้าไปดูก็ถือว่าคุณสนับสนุนผมแล้วครับ นี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องย่อที่ต้องบอกเลยว่าเป็นทางการแล้วครับผมมันเผยออกมาแบบล็อกเป้ากำหนดทิศทางได้เป็นอย่างดีบ่งบอกให้พวกเราได้รู้ว่าตอนนี้ปีเตอร์ปาร์เกอร์นั้นเป็นสไปเดอร์แมนแบบ full-time ไปแล้วแล้วก็เหมือนจะมีวิกฤตในตัวเองแล้วก็มีดราม่าเรื่องคนรักแล้วก็จะต้องเผชิญกับอาชญากรรมในระดับภูธรที่อาจจะไม่ภูธรเพราะเรื่องย่อก็บอกอยู่ว่ามันซับซ้อนอะเนาะนั่นแหละตัวละครก็เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวร้ายหรือฝั่งฮีโร่ที่ผมรู้สึกว่านับนับดูตอนนี้ทั้งโผล่มาจริงแล้วก็ตามข่าวลือต่างๆเนี่ยน่าจะมากกว่า ยี่สิบ character เข้าไปแล้วครับพวกคุณคิดว่ายังไงกันบ้างกับเรื่องย่อที่โผล่ออกมาอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ